สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่รักทุกท่านวันนี้ก็เอาเลขเด่นรวมหวยดัง รวมหวยดัง งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2566 มาให้ท่านผู้ชมได้ รับชมกันนะคะ รวมหวยดัง เลขเด่นงวดนี้ แรงเป็นไฟละลายความจน แรงเป็นไฟละลายความจน เด่น4แล้วก็7นะคะ เด่น4แล้วก็7งวดที่แล้วก็เข้านะคะ หลังจากที่ไม่เข้ามาหลายงวดแล้วมา งวดที่แล้วเข้านะคะ แรงเป็นไฟละลายความจน นะคะเข้า งวดนี้ก็คงจะเข้าอีกนะคะ เข้าอีกเข้า ต้องเข้านะคะ อันนี้เป็นเลขท้ายนะคะ เรามาดูเลขเด่นนะคะ รวมหวยดังงวดนี้ เด่น4นะคะ เด่น4ชุดเดียวงวดที่แล้วเด่น2งวดนี้เด่น4นะคะ เด่น4ราชาตัวเด่นเด่น5งวดที่แล้วไม่เข้านะคะ เด่น6งวดที่แล้ว อาจารย์ธนูเทพเข้าล่าง8แต่ว่าแอดก็ชอบ1นะคะ เพราะว่า เลข1นี้เป็นเลข มา 100% ของติ๊กฮีโร่นะคะ แล้วก็เลข ที่ชอบเลข1ที่เอาให้ดูเมื่อกี้นี้ นะคะ เฮ้ย เสาชิงช้า งวดที่แล้วเข้าเลขล่างนะคะ30งวดที่แล้วเข้า30งวดนี้ เอ้ย เสาชิงช้า เลขล่างมา5นะคะ นี่จะเป็น50เลขเด่นเลขล่างนี้ก็จะมา เยอะนะคะ มามากมาเยอะ นะคะ มาหลายสำนัก ที่ว่า มา1นะคะ มาหลายสำนัก เรามาดู เลขรับเฉพาะนะคะ มา5 เข้าหลายสำนักนะคะ ผีเสื้อแดงก็เข้านะคะ 30 30 ผีเสื้อแดงก็เข้า 30 นะคะ แล้วก็เรามาดูผีเสื้อแดงงวดที่แล้วนะคะ ผีเสื้อแดงงวดนี้ให้มา 71 แต่ว่างวดที่แล้วนี่ให้มา 30 เต็ง 3 นะคะ แต่ว่าแอดวิเคราะห์ไปเป็นเลข 36 แต่ว่าเป็นเลขเด่นของผีเสื้อแดง 30 นะคะ งวดนี้มา 71 ผีเสื้อแดงมา 71 ทัพขุนศึก มา 81 ฟันธงก็มา 8 เช่นกันนะคะ ฟันธงก็มา 8 เช่นกัน หวยปูก็มา 8 นะคะ หวยปูก็มา 8 เปิดชิงทีเด็ด งวดที่แล้วเข้าไหม เปิดชิงทีเด็ด ไม่เข้านะคะ เล็งให้ตรงเป้าเข้านะคะ งวดที่แล้วมา 2 งวดนี้มา 71 ตรงกับเลขผีเสื้อแดง เล็งให้ตรงเป้า งวดที่แล้วก็เข้า งวดนี้แอดก็ชอบนะคะ ชอบ 71 แล้วก็ 74 นะคะ ท่านชอบด้วยไหมนะคะ จานเสือเลขล่างมา 6 ขอให้ท่านพิจารณาดูดีๆ นะคะ ใกล้เลขหวยจะออก ใกล้หวยจะออก เดี๋ยวแอดก็จะเอามาสรุปให้ดูนะคะ ใกล้หวยจะออก ไก่งามเจ้าแม่ยิปซี มา 5 เช่นกันนะคะ เก้าเซียนสมาธิก็มา 5 งวดที่แล้วเก้าเซียนสมาธิมา 30 นะคะ งวดนี้จะออกยังไงนี่ งวดที่แล้วมา 30 นะคะ งวดนี้ไก่งามมา 5 เจ้าแม่ยิปซีมา 5 9 เซียนสมาธิมาล่าง 5 แต่ว่านกตาทิพย์มา 7 นะคะ มา 7 มาดูเลขทรงพลังนะคะ เลขทรงพลัง แล้วก็เลขสรุปนะคะ เลขทรงพลังมา 2 มี 27 27 นะคะ แต่ว่าแอดชอบ 28 27 28 นะคะ ฟันธงที่เลข 8 นะคะ พอเลขสรุปก็เด่น 8 เช่นกันนะคะ มี 82 84 แล้วก็ 87 นะคะ อันนี้ก็คือเลขสรุปของรวมหวยดังนะคะ เลขขุนศึก บนมา 8 ล่างมา 3 ฟันธงที่เลข 8 เล็งให้ตรงเป้า 7 นะคะ อาจารย์เสือ 6 นะคะ ฟันธงที่เลข 8 เลขทรงพลังที่ก็คือเลข 2 อาจจะเป็น 27 28 นะคะ เลขเดือนกรกฎาคม ท่านชอบหรือไม่ สรุปแล้วเลขเด่นของรวมหวยดัง เด่น 5 นะคะ เด่น 5 เด่น 7 แล้วก็เด่น 8 รองสุดท้ายก็คือเด่น 8 นะคะ สรุปแล้วเลขรวมเลขเด่นรวมหวยดังมีเด่น 5 เด่น 7 แล้วก็เด่น 8 เด่น 5 เด่น 7 แล้วก็เด่น 8 นะคะ เด่น 5 เด่น 7 แล้วก็เด่น 8 นี่ค่ะ ให้ท่านโปรดพิจารณาดูดีๆ อันนี้ก็แค่เอามาเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ จะได้ไม่พลาดงวดต่อไป งวดนี้ก็กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ท่านกดไลค์กดติดตาม ท่านกดไลค์กดติดตามแล้วก็ขอให้ท่านจงโชคดี ขอให้ท่านถูกหวยถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอให้ท่านร่ำร่ำรวยรวย มีเงินมีทองไหลมาเทมาเข้ากระเป๋าของท่าน ขอให้ท่านจงโชคดี สุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอบพระคุณมากๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ